สวัสดีครับอยู่กับช่องโอเล่ ME2 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนาสยันสวัสดีโต้งขาล็อก เป็นยังไงวันเมื่อวานเราได้ปลาไปเยอะเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ได้ปลาไปหลายโบกี้ วันนี้ มายามที่เดิมเหรอ
ถึงยามครับ
ไม่ ใส่ไว้ใหม่เหรอ
ไอ้มองน้ำไหลนี่นะครับ
ใส่ที่เดิมเหรอ
เนี่ยมันน้ำไหลอยู่
เอ้า หมานบ่เปลี่ยน
ไม่ยามอยู่ครับ
เป็นยังบ่เปลี่ยนม่องเลย
มันไม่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 
บ่เปลี่ยนม่องเลยแต่น้าสายหมานที่เก่านะ
โอ้ได้สองตัวครับหลังนี้
โว้
ปลาคอตัวหนึ่งกับปลาเข็งตัวหนึ่งครับ
ปลาเข็งตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งโอ้ย
ครับ
ทำไมมันตรงนี้มันหมานอ่ะไหลมันน้ำมันบกเหรอ
น้ำมันไหลครับ
น้ำมันไหลลงมานี่แล้วไม่ปลามาจากน้ำไหลหรือว่าปลามาจากทุ่งนา
มันน้ำไหลเลยขึ้นมาครับเขา
โอ้ยเอ้า ได้อีกแล้ว
หลังนี้มีปลาคอสามครับปลาเข็งหนึ่งกบหนึ่งครับ
โอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
บ้า
มันยอดมาก
มาดีครับ สองหลังที่เดิมอยู่เนี่ยทำเลเดิมเนาะ FC เขาจะหาว่าเราปลาเก่ามาใส่เปล่าไม่เนาะ
ไม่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 
ไม่นะครับปลาเมื่อวานเราก็ทอดกินไปแล้วเนาะ
เราไม่หลอกลวง
ใช่ของจริงเนาะ
FC
ของจริงโอ้โหหมานจริงครับ อ้าวไปอีก ไหนอีก มีรอบอีกเหรอ
ได้ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย
หลังนี้มีตัวหนึ่งครับ
หนึ่งตัว
มีกบหนึ่งตัวครับ
กบหนึ่งตัว โอ้ ได้กบหนึ่งตัว เฮ้ยทำไมหมานจังเมื่อก่อนมันเป็นฤดูใกล้หนาวเนาะปลามันออกได้ไหมโต้งใช่ไหม
ครับ ปลาจะ
ใช่ใช่
ลง
มันใกล้หนาวปลามันออกดีเนาะตอนนั้นฝนตกกับมันไม่ค่อยออก
ใช่ มัน
หายังไงก็ไม่ได้เลย
ปลา ปลาในนาเนี่ย
มันเยอะอยู่ครับ
น้ำ มันจะลดใช่ไหม
นะครับ
มันจะ พยายามหาที่น้ำ ที่มีน้ำที่มีน้ำคือบนสระ
มันจะขึ้นมา
มันก็ จะบืนขึ้น
มันจะเบิร์น
ผมก็จะหาใส่หมองน้ำมันไหลครับ
บืน มันจะบืนขึ้นมา
มาพยายามหาน้ำ
ที่น้ำไหลลง มันจะมาหาต้นน้ำ
อ๋อ แล้วเราใส่แงบ
เพราะ ว่า
ใส่แงบดักไว้มันก็ขึ้นมาพอดีเลยว่ะ
ไอ้นี่ แยบลักษณะนี้มันปลามันก็จะเข้ากบก็เข้าครับ ถ้าปลาเข้าไปแล้วกบมันเห็นปลามันก็เข้าเหมือนเดิมครับมันเข้าได้ทุกสองอย่างครับ
อืม อืม
กบก็เข้าปลาก็เข้าครับ
ใช่ ปิด ได้ทั้งแงบได้ทั้งปลาทั้งกบเลย
เพราะมันมีสองทาง รูเข้าสองรูครับ
อืม โอ้แจ๋วครับ มีอีกไหม
มีไอ
เย็นดิมาอีกแล้ววันนี้
หืมมาอีกแล้วบ่โอ้
มาอีกแล้ว อยากกินปลาขอทอดบ่
อยากกินปลาข่อทอดอยู่ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับได้ไปก็ไปทำปลาทอดกัน
อืม
ปลา เจนดี้ก็มากินด้วยครับ
เกลือ
เจนดี้บอกอร่อย ปลานามันสดๆไงครับ
อืม
ทำเสร็จแล้วก็ทอดเลย
มันไม่คาว มันเหมือนปลาเลี้ยงกบเลี้ยง
ไม่คาว
โอเคครับ
มีอีกไหมน้องยัน
มีไอ้ใต้สะพานอีกหลังหนึ่งครับ
เอ้าจริงเหรอใส่อะไรไว้
ใส่ไว้ใต้สะพาน
โอ
ลี
้
เป็นดีครับ
ปลาตัวใหญ่อีกเว้ย
โอ้ ไปดูกันไป ไปดูครับว่า ได้อีกไหมหมานเห็นไหมครับทีมงาน ช่วงนี้หมาน
ไหลก็จะทำเสร็จ ปล่อยเช็ด นี่ปล่อยไปเลย
อีกหลังหนึ่งเหรอ
ถ้ามาใส่ไปนี่เช็ดโหลดนี่เดียวนี่ลงน้ำได้ไรเนี่ยนี่
อ๋อแนวนี้เหรอ
ผมไปแล้วมาใส่ยังมาว่านเขาดื่ม
แบบ น้ำไหลแบบนี้มันติดใช่ไหม
ถ้าใส่สิชิดติดโหลดนี่ทั้งกบทั้งปลา
แล้วเราไปใส่น้ำไหลตรงห้วยทำไมไม่ได้ <laughs> น้ำมันแรงเนาะนู่นนะ
ก็มีเขากินไฟหรอเขาไม่ใช่ใส่ได้ ใส่น้ำไหล
ไหนนะยันใส่ในอีกหลังหนึ่ง
ใส่ใส่ครับ ไม่ยากว่าอะไร นี่เขาเห็นไหม
ข้างใต้นี้อะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอะไรนะ รอบได้นี่
ตัวเดียวครับ
ไหน อุ้ยปลาคอใหญ่ด้วย
มีแตะกระปู
Wow!
เสียไปเฮ็ดใหม่ครับนี่
ไอ้อย่างนี้ก็คืออะไรอ่ะรอบปากหลีเหรอ
ครับ
เป็นหลีเป็นรอบเนี่ย
เป็นดีครับแต่ว่าผมเอาหลอกใส่ทางหลังครับ
อ๋อเป็นหลีแต่เราใส่รอบข้างหลังดักไว้ ได้ปลาหนึ่งโบกี้ครับตัว
เฮ็ดใหม่แก้ใหม่ครับ มัน ต้องไปใส่หมองน้ำไหลครับเนี่ยสิได้
อุ้ยจะเยอะนะวันนี้รวมแล้วก็
มันน้ำมันบ่ไหล
กี่ตัว รวมแล้วหลายตัวอยู่เนาะ
5-6 ตัวนี่นะครับ
5โบกี้ โอ้ เขาท่าครับ
ก็พอได้กินตอนเช้าอยู่ครับ
พอได้กินเช้าไหม
ครับ
อ่ะ
พอได้ทอดได้ ย่างอยู่ครับ
ผลงานวันนี้โอเคไหมครับ โต้งโอเคนะ
โอเค โอเค
ได้
ได้เช้าได้อาหารเช้าพอดีเลย
อาหารเช้าพอดีเมื่อวานเราทอดกัน
เพราะว่า ได้วันละ5-6 ตัวมันก็พออยู่มันไม่เยอะครับก็อยู่กันแค่ 3-4 คนครับ
ป้าเดี๋ยวเราไปล้างกัน
ครับผม
ไปล้างดู นะ
ผมทำก็ใส่นี่ครับมันแห้งเช็ดถูก
งอกใหญ่ก็ได้เลย
ครับ เรามาสรุปผลงานครับ
อืม
สรุปผลงานกี่โบกี้
อินดี้บ่คือไผ
กบหนึ่งแล้วครับ
อืมเออกบออกอุ้ยกินอิ่มเจ้าเลย
กบแล้วปูมีตลอดเนาะปู แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ละปลาเข้าละ ปลา โอ้ ตัวนี้โอเคนะ เนี่ยกำลังดีครับทำแดดเดียวกำลังดี
แดดเดียวทำไมทอดกรอบ
ใช่ โอ้หลายอยู่เท่าไหร่ กบ
ปลาเข็งสอง
เมื่อวานได้กบ
สอง
เมื่อวานก็ได้ปลา ครับนี่ครับผลงานสรุปครับวันนี้เช้านี้ พอได้กินแน่นอน ปลาช่อน
เกือบตัวว่าสั
ห้าตัว
ปลาหมอสอง
ปลาเข็ง2 ตัว
กบสอง
กบ2 ตัว ว้า โอเค
พอแล้ว
แล้วไปทำใหม่
พอได้กินเนาะอย่างดีเนาะ ประมาณเนาะโอเคอ่ะนี่อันลาหน่อยครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ
ฝากขอบคุณ FC ด้วยครับ ติดตามพวกเราครับช่องโอเล่มีสองครับขอบคุณครับ
ตรงสวัสดีพี่หน่อยสวัสดีครับ ลาแล้วครับปิดคลิปหน่อย
ครับผม
หนูก็จะไปหาใส่อยู่ใส่มันไม่ถูกไล่
ใส่หนูยังไม่ได้นะแก้มือ
ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะครับผม ขอให้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงคุ้มครองท่านและครอบครัวให้ มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดปี 64 และตลอดไปครับผม
โอ้วันนี้มาธรรมะครับโต้งขาล็อก
ขอบคุณมากครับ
<laughs> สวัสดีครับ อะไรนะสาย
ถูกครับนึกว่ามันไม่มีนึกว่าไม่เข้ามันเข้าอยู่ครับ
เอ้า หลังนี้
ไม่ได้ดูครับนี่มัน
ไม่ได้ดูเหรอตัวแรก
ไม่ได้ดูมันมาอยู่ตรงนี้ครับไม่
ใส่ไว้ตรงไหนอ่ะอ้าวมานี่อะไรเนี่ยทำไมแปลกๆแงบเหรอ
ไหน เนี่ยครับ
เอ้าอันนั้นเป็นกระบอก
ครับนี่มันเป็นเนี่ยเป็น
แงบทำเองเหรอ
ทำเองครับหลังนี้
โอ้ เหมือนไซปลาเนาะ
ปลามันก็เข้าเหมือนกันครับ
มันเหมือนไซปลาเนาะ
ครับ
เอ้าเดี๋ยวดิเข้าเหรอกบ
เข้าครับ
ไหนๆมาดูแกะดูครับใหญ่ไหมครับ
ครับ
โอ้ครับ หน้าสายันครับ ลืมอีหลังเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ครับ ใหญ่มากกบ
ไอ้ตัวนี้ผมทำเองครับไม่
แงบทำเองแกลืมครับเมื่อกี้ไม่แกไปดูแล้วแกไปดูแล้ว
ผมนึกว่ามันไม่ติดครับ
ไม่เห็นเนาะมันลายมันอยู่มุม มันไปอยู่ในแจเรามองไม่เห็น
มันอยู่ในแจนึกว่าไม่มี
โอ้
ของผมจะเอาไปใส่ที่อื่นจะ
ใหญ่มากอีก อ๋อ
ไปเอามามันมีครับ
โหตัวใหญ่ตัวเนี้ย โอเค ครับเพิ่มเติมครับที่นี่หน่อยคลิป หาค้าเลยโอ้โห อ่ะ รวมแล้วก็เยอะเลยวันนี้ โอ้โห โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับ